เปิดภาพครอบครัวใบแรก บีมกวี อยู่พร้อมหน้า หก คน เรียกได้ว่าหลังจากที่ข่าวดีสำหรับการต้อนรับสมาชิกใหม่มาเพิ่มให้กับครอบครัวอีกสองคน จนตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบีมกวีกับภรรยา เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ออยได้คลอดลูกสาวฝาแฝดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางการแสดงความยินดีของครอบครัวและเพื่อนๆ รวมไปถึงแฟนคลับมากมาย โดยลูกสาวฝาแฝดมีชื่อว่าไอวา ไอวาริน อัญญา อัญญาริน ตันจารารักษ์ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บีมได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา หก คน และระบุแคปชั่นว่ารูปครอบครัว หก คนรูปแรก Full Team บีมออย Twins Baby บีมออย Double Twins หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเขามาแสดงความยินดีชื่นชม ให้ความน่ารักกันมากมายเลย ทั้งที่ก่อนหน้านี้พอบีมกล่าวว่าตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นทั้งสองบ้านเลย ผมกับออยก็เตรียมบ้านเตรียมของใช้ต่างๆไว้พร้อมแล้ว เพราะเราเคยมีประสบการณ์ตอนแฝดพี่ ดังนั้นเลยรู้ขั้นตอนดี ส่วนพี่ทีน้องพี่ก็รอเจอเบบีทุกวัน สำหรับออย ผมคิดว่าน่าจะนอนพักที่โรงพยาบาลสัก ห้าถึงหก วัน ถึงจะกลับไปพักผ่อนต่อที่บ้านครับ ส่วนเรื่องชื่อนั้น ออยบอกว่ายังตัดสินใจไม่ได้ ขอเวลาคิดก่อน ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเรานะครับ หวังว่าจะเอ็นดูน้องสาวฝาแฝดเหมือนที่เอ็นดูพี่ทีน้องพีนะครับ ขอบคุณครับ ส่วนโรงพยาบาลที่ให้กำเนิดนั้น คือโรงพยาบาลสมิติเวชนั่นเอง การคลอดธรรมชาติ Normal Labor Program ราคา แปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท คลอดธรรมชาติ Natural Childbirth Program ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่าคลอด Cesarean Birth Program ราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาท และหลังจากน้องแฝดคลอดไม่นาน ก็ได้มีการเผยวินาทีน้องพีน้องที เจอน้องสาวฝาแฝด น้องไอวา น้องอัญญาเป็นครั้งแรก งานนี้ต้องบอกเลยว่าด้านสองอาเฮียนั้นตื่นเต้นสุดๆ ที่ได้เจออาหมวยน้อย มาช่วยเข็นน้องสาวไปส่งกินนม งานนี้ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านคุณพ่อบีมกวี ก็ได้มาโพสต์รูปภาพของพี่ทีที่มายืนมองน้องสาวฝาแฝดพร้อมกับขอแตะตัว งานนี้พ่อบีมเปิดคำพูดพิธีหลังได้เจอน้องสาว โดยพ่อบีมได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุแคปชั่นพิธีบอกว่าคนนี้น้องพี่ที แต่ว่านี่คนไหนนะ ทั้งนี้หากใครอยากติดตามความน่ารักของครอบครัวหนุ่มบีมกวี ก็สามารถไปติดตามกันได้ที่ อินสตาแกรม ส่วนตัวของเขาได้เลย